เฮ้ย อะไรอะ
ตัวแค่เบา
เดี๋ยว จระเข้เหรอ
แค่ใช่
อุ้ยจระเข้ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ
ต้องเอาตุ๊กแก แม่ เชื่อข้ากดกินอ่ะตุ๊กแก
เฮ้ยพี่เฟียส
บ้าน
จะให้กบกินเลยเหรอ
ห้ามข้ากดกินเลย
ตายแล้วตอนนี้อยู่ใกล้ๆกบเลยอะ
อยู่ใกล้กบเลย
เอาไงดีอุ้ย
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่พอดอาบน้ำยังครับเนี่ย โอ้ดูดิผมพี่พอดยังยุ่งๆอยู่เลย
มา จิ้งจก
ฮะอยู่ไหนจิ้งจกอะไร
จก ไป อย่าไปเรียน
ไหนพี่พอดเจออะไร
จิ้งจก
จิ้งจกเหรอนี่ไม่ใช่จิ้งจกนะอันนี้มันกบนี่ไงเห็นไหมนี่ไงกบเนี่ย
มาดูดิ
ไหน
ตัวอะไรอ่ะ มีตัวอะไรอยู่นี่อ่ะ
โอ้มันมีตัวอะไรไปอยู่ในกรงกบเราเหรอ
ใช่
ไหนดูชิ ไหนหมาม่าไม่เห็นเลยกรงไหนครับกรงนี้หรือกรงนี้
กรงนี้
กรงตัวเล็กเหรอ
กรงตัวเล็ก
ไหนดูชิไม่เห็นมีเลย
ดูดิ
ไหน โอ้เดี๋ยวหมาม่าเห็นหางอะไรก็ไม่รู้ดูดิ หางอะไรอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆสิเฮ้ย อะไรอ่ะ
ตัวแค่เบา
เดี๋ยว จระเข้เหรอ
แค่ใช่
อุ้ยจระเข้ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะมาว่าอาจจะเป็นจิ้งจกหรือตุ๊กแกก็ได้นะ
ตุ๊กแก
แล้วมันเข้าไปยังไงเนี่ยมันเข้าไปเองเลยนะเนี่ย
มันเข้าไปรู
อ๋อมันเข้าตรงรูนี้เหรอนี่ไงนี่ไงรูตรงนี้ไหนลองเปิดดูสิ ว้าว นั่นไงเจอแล้วเขานอนอยู่ตรงนั้น พี่พอสพวกเราจะทำไงกันดีครับถ้าเจ้าจิ้งจกตัวเนี้ยมันอยู่กับกบตัวเนี้ยมันอาจจะโดนกบกินก็ได้นะ
ต้องโดนตุ๊กแกกัด
พี่พอสพวกเรามาช่วยจิ้งจกกันดีกว่าเดี๋ยวพวกเราจะเอาจิ้งจกไปปล่อยนะโอเคเป้า
เอาไปที่ไหน
จะเอาไปปล่อยข้างล่างเอาไปปล่อยในป่าเลยไหม
ปล่อยแบบมืดๆเลย ต้องเอาตุ๊กแก
อุ้ยตุ๊กแกเพื่อนของมันเหรอ
ใช่ จะตกใจวิ่งได้
เอาเหรอเราต้องหลอกจิ้งจกใช่ไหม
หลอกจิ้งจก
อ๋อแล้วมันก็จะวิ่งหนีไปในป่าเลยใช่เปล่า
ป่า
เนี่ยโชคดีนะที่มันมาอยู่ในบ้านหลังตัวเล็กนะถ้ามันเข้ามาในบ้านตัวนี้นะโดนกินแน่นอนดูดีตัวนี้ใหญ่มากนะพี่โฟกดูดิ จิ้งจกมันเข้าไปอยู่ในกล่องกบอ่ะ เอ้ยน่ากลัวจัง มาว่ามันไม่ได้เหมือนจิ้งจกนะ จิ้งจกมันจะเป็นตัวใสๆอันนี้มันลายเหมือนตุ๊กแกเลยอะดูดีเด็กๆเฮ้ยอะไรอะ
แม่ตุ๊กแก
เฮ้ยมีแม่ตุ๊กแกด้วยโอ้โหพี่พอสจะให้เขาไปหาแม่เขาเหรอ
แม่เขา
อ่ะโอเค
แม่
โอ้ต้องหลอกเขาขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเราจะปล่อยกันตรงไหนดีนะ จิ้งจกอะมันชอบอยู่ตรงกำแพง มันชอบเกาะกำแพง เราปล่อยตรงนี้เลยไหมนี่กำแพงตรงนี้เลยไหม ว้าย มาว่ามันน่าจะอยากออกมาแล้วแหละพี่เฟียส นี่เห็นไหมมันเข้าตรงรูตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่จระเข้พี่เฟียสอันนี้มันคือจิ้งจกหรือไม่ก็ตุ๊กแกแบบมันยังแยกไม่ออกว่ามันคือตัวอะไรเลยเนี่ย
จระเข้ปากมันเป็นเข้ มันเป็นแบบเข้
อ๋อปากมันเหมือนจระเข้เหรอ
ใช่
ปากมันแหลมๆใช่ไหม
ใช่
อ่ะอย่างน้อยมันก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันนะ
ที่เชื่อข้ากดกินอ่ะตุ๊กแก
เฮ้ยพี่เฟียส
ไป
พี่เฟียสจะให้กบกินเลยเหรอ ไม่ได้มาว่าสงสารเขานะให้เขาไปใช้ชีวิตข้างนอกดีกว่านะไม่อยากให้ใช้ชีวิตอยู่ในท้องเจ้ากบนะไป พี่จิ้งจกตุ๊กแกออกมาแล้ว
เอามาเร็วแว่
เอ้าเขาไม่ยอมออกมาเลยอะ ออกมาอย่างเนี้ยออกมายังครับอุ้ย มาเด็กๆมาเอาวันนี้มาเขี่ยเขาออกมา
ไม่เพื่อจับ
อุ้ยระวังเขากระโดดใส่เพียพอดนะ
ไง
โอ้ยเขาไม่ยอมออกมาเลยระวังหางเขาขาด เราจะต้องทำเขาเบาๆนะ
ฮ่าฮ่ากดกิน
ไม่เอาพี่เฟียสสงสารเขา สงสารจิ้งจกนะ
ไม่อยากลองดูอ่ะอยากลองดูอีก
เอาทำอีกรอบหนึ่งอะ เขี่ยเขาขึ้นมาดิอุ้ยมันไม่ยอมขึ้นมาพี่พอดทำไงดีอะ
มันอยากกลับบ้านพี่กบ
เอาอยากกลับบ้านพี่กบเดี๋ยวมาม่าเอานี่ออกก่อน นี่ เอาสระว่ายน้ำออกก่อนนะครับ อ่ะพี่จิ้งจกตุ๊กแก มาเร็วมาเร็วออกมาเร็ว อย่าไปอยู่ในกรงกบเลยนะระวังโดนกินนะ อ่ะเขาจะมาไหมอ่ะ
ออกไปตุ๊กแกห้ากดกิน
ออกมาไหมนะพี่เฟียสออกมาเว้ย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  ตกใจเลยอ่ะ เขาอยู่ฝั่งนี้แล้ว โอ้ตายแล้วพี่เฟียส อุ้ย เขาแลบลิ้นด้วยอ่ะหรือว่ามันคือตุ๊กแกเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่ากดกิน
เฮ้ยออกมาแล้วเร็วๆเด็กๆรีบออกมาเร็วๆเร็วๆมันจะกระโดดใส่เรานะ
ฮ่าฮ่าฮ่ากดกินเลย
โอ้ยตายแล้ว
กดกินเลย
ออกมาเร็วลูกออกมา
ทำให้
ออกมาเร็วครับอุ้ยพี่เฟียสเขากระโดดมาฝั่งนี้แล้ว พี่ตุ๊กแกจิ๋วมาหาคุณแม่ไหม คุณแม่ของเธออยู่ตรงนี้นะออกมาเหอะ ถ้าไปอยู่ในกรงกบอาจจะโดนกินนะมาหาคุณแม่เร็วคุณแม่ตัวใหญ่รออยู่แม่ตุ๊กแกรออยู่จ้า <laughs>
แม่ตุ๊กแกมาเร็วคะ อยากมาเปล่า
มาไหมมาไหมไม่ยอมมาเลยอ่ะ
ไม่อยากมามาค่ะแม่นวลไปไหนไปไหนไปไหน
ตายแล้วตอนนี้อยู่ใกล้ๆกบเลยอ่ะ
แม่กบ
เอาไงดีอุ้ย
นี่ไง
มาออกมาแล้วลูกออกมา
แม่อยู่นี่
ออกมาเลยโว้ออกมาแล้ว เฮ้ยมันติดอยู่ตรงนี้เอาไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว เย้เขาไปแล้ว
ให้แม่ ไปด้วยอ่ะ
เอาแม่เขาอยู่ตรงนี้ทำไงล่ะเรา ไหนดูดิ
ก็ต้องส่งเขาไปอ่ะ
เจอไหมเขาหายไปเลยใช่เปล่า
หายไปดูเรา
อ๋อเขาหายไปแล้วเห็นไหม <laughs> อ่ะโอเคสำหรับวันนี้พวกเราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วน่ะ
หายไปดู แม ยัง ไม่ได้ไปเลยแม่ยัง ไม่ได้ไปเลย
แม่ตุ๊กแกเหรอ
แม่มันเป็นของเล่น
อ๋อแม่เขาคือของเล่นนี่ไง <laughs> อ้าวพี่พอจะเลี้ยงแม่ตุ๊กแกใช่เปล่า
ใช่
โอ้ แล้วตุ๊กแกตัวนี้เขากินอะไรเป็นอาหารนะ
กินอาหารจิ้งจก
อ๋อกินเหมือนจิ้งจกเลยเหรอสงสัยเขากินแมลงกันนะใช่ปะ
ใช่กบกินหนอน
เย้เย้เราทำภารกิจเสร็จแล้ว
เย้เย้ มันไปยังอ่ะ
มันไปแล้วพี่โฟกตอนนี้เจ้ากบก็อยู่คนเดียวแล้วไม่มีเพื่อนเป็นตุ๊กแกแล้ว <laughs> เกือบโดนขิดแล้วไม่ล่ะตุ๊กแก ใครเป็นคนช่วยตุ๊กแกคะเมื่อกี้นี้
ขอ
โอ้โหเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยเหรอพี่เฟกก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันใช่เปล่า โอ้โหพี่เฟียสปั่นจักรยานแรงจังเลย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยนี่อะไรใครมาวางตุ๊กแกอยู่ตรงนี้เนี่ย ว้าย พี่พอสไหนบอกว่าพี่พอสจะเอาตุ๊กแกตัวใหญ่ไปปล่อยไง พี่เฟียสไปช่วยหมาม่าปล่อยได้ไหมอะเอาไม่กล้าไปอะ
พี่โบก้า
เอาพี่โฟกเอาไปปล่อยในป่าให้หน่อยเร็ว
อักแอะอักแอะปล่อยไว้ตรงนี้
โอ้โห นี่มันจะกินต้นไม้ของอาม่าหรือเปล่านะ
ปล่อยไว้ตรงนี้
เฮ้ยตรงนั้นเลยเหรอ
บาย เย้า